บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆละมากินนำกัน
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ร่วมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง
เอาอย่าร้อง
โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาว โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป
น้ำตาสลึ เรียบร้อย
อ่ะตบมือกับเจ้าภาพหน่อยเร็วนะครับวันนี้ก็นะเป็นงานวันเกิดของพี่เพชรนะครับ วันนี้ก็มีโชว์อ่าพิเศษด้วยนะครับผมนะครับวันนี้นะฮะ วันนี้วันเกิดของพี่เพชรนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Day to you Happy birthday to you อ่ะพี่เพชรขยับมาเลย โชว์เดียวเดี๋ยวไปที่นี่
Happy birthday to you
ฮึบฮึบฮึบเอาฟ้อนโซ่เดียวไว้ที่นี่ฮึบฮึบเอาเค้กมาแล้ว เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น เออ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  เอาเดินไปมุมกว้างๆก็ได้ ฮึบฮึบ ฮึบ
Happy Happy birthday
ฮึบ ฮึบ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 
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
เทียนยาวอยู่เทียนยาวอยู่ ฮึบฮึบฮึบ เอา พี่นัทขยับมาอีกพี่นัท อ่าขยับมาเลยเออ ฮึบฮึบ
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
เอาเต้นอีกเต้นอีก
เอายังไม่เสร็จ
เทียนยาวอยู่
ยังไม่แตะเลย
ฮึบฮึบฮึบ
อธิษฐานเลย
พอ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 เดี๋ยวพอ
เหรอ
ไม่มีแรงทำอะไร
โอเคโอเค
เดี๋ยวยายยายอะคนแรกเลยมาอวยพรให้ลูกมาเร็วยายมามาเร็วๆนะ
โอเค วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของพี่เพชรนะครับ วันนี้ก็พวกเราก็ อ่า ดีใจด้วยนะครับ กับอายุที่แก่ขึ้นนะครับนะฮะวันวันนี้
ยายจะไหวไหมเนี่ยหนูบอกแล้วว่าปีนี้ฮะ
อ่ะอ่ะเอา
เครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเร่งเร่ง
เอาเป่ากันไหมหรือว่าอะไรเนี่ย
เอาเป่าก่อนอ่ะนะเอา
โอเค
birthday อีกรอบนึงอ่ะ
อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อีกรอบหนึงมา Happy birthday อ่ะ
อ่ามีความสุขมากๆนะคะ
จากซารีน่าหนูนานะคะอ้าวเปล่า
เอาเอาเอามือสั่นละมือสั่นละมือสั่นละ
นะคะก็ พี่นัทมือสั่นแล้ว
แล้วค่อยเนี่ยมือสั่นเนี่ยเร็วเนี่ยโอ้ยนอกหัวค่อย
โอ้ช่วงโควิดช่วงโควิดช่วงโควิด
จะหล่นแล้วได้เออ
อ่าช่วงโควิดโอเค
โอเคโอเคโอเคช่วงโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวขอให้ผัวมีสุขภาพแข็งขึ้นแข็งขึ้นเอ้ยไม่ใช่
แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น ท่านพี่
อ่าอ่ะ
แขน
อ่ะเดี๋ยวให้แม่อ่าให้แม่จำลองอวยพรให้กับลูกเพชรนะครับ
ยายก็บ่มีหยังสิเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ
อืม
ก็ให้ครอบครัวลูกทั้งสองมีความสุขและความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุ
ขายก๋วยเตี๋ยวก็ให้ร่ำให้รวยทำ ยูทูบ ก็ให้ปังปังอย่าไปคิดอะไรมากมาย คนเราน่ะ เกิดแก่เจ็บตาย
หาหมองลงมาพ่อ
เริ่มเขาจะฟ้องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วหาหมองลงมาพ่อเฮ้ยไปเอาหัวหน้าคณะลงไปเอาหัวหน้าคณะลงไปเอาหัวหน้าคณะลงเร็ว
ไม่ประท้วงแล้วหัวหน้าลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีของไหมคะ
อ่ามองมองมอง
อย่าไปคิดอะอันอะไรอีหยังมากมายขอแต่ให้เฮ้าทำดี
ครับ
สิ่งดีๆก็จะเกิดในชีวิตของเราอ่าคิดบวกคิดบวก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 
สาธุ
อย่าไปคิด
เอ้ายังไม่จบอีกสาธุสาธุแล้วก็ให้ลง
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พ่อผู้ใหญ่นะครับนะครับอวยพรกันเดี๋ยวให้พี่ต่อแล้วกันครับอ่ะถือว่าเป็นลูกหลานเนาะ
ตลกแน่เนาะ
ครับในวันนี้นะครับก็
เอาเล่นไหนๆก็
นะครับ
ยายบอก
วันคล้ายวันเกิดนะครับพี่เพชรนะครับก็ขอให้พี่เพชรนะครับร่างกายสุขภาพแข็งนะครับแรง แข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับในวันนี้นะครับก็ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับรวยๆปังๆนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือร่างกายสุขภาพนะครับสุขภาพร่างกายต้องมาก่อนนะครับร่างกายเราแข็งแรงเงินทองแล้วก็ไหลมาเทมาทีหลังนะครับขอให้มีความสุขนะครับตลอดปีตลอดไปนะครับในการครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่อวยพรต่อเลยนะครับ
ก็ขอให้พี่เพชรนะคะจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้ธุรกิจการงานของพี่เพชรนะคะจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ไม่เจ็บไม่จนนะคะตลอดปีตลอดไปเลยจ้า
อ่าขอบคุณครับ
อ้าวคนต่อไป
นะคนต่อไป
เอานั่งอยู่ไก่
อยู่ไก่ไหม
อยู่ใกล้ไหม ก็ขอให้น้องเพชรนะคะมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะรวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
อ่า เอาพี่ดีๆเอา แต่เป็นเจ้าภาพด้วย
นะครับผมดีเดย์ก็ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรงเนาะนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเนาะนะครับขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มันลืมไม่ได้เลยหัวหน้ารองหัวหน้าคณะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่
อ่าอ่าอ่า พี่นุกกี้
สุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องทุกสิ่งเลยนะคะรวยๆนะคะ
โอเคโอเค
วิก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  จิ้งหรีดห้อง โอเคผ่านไปนะครับ
เอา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 คนนี้เอาหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะเราลืมเขาไม่ได้เลยเนี่ย บอ พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
เอาผมคอนวอยดิ
เอาคอนวอยเอาคอนวอยก่อน
คิดอ้อ
ขอให้พี่เพชรมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ นะคะอยู่รักกันดูแลกันนะคะกับทีมยูทูบเบอร์แล้วก็ทุกๆคนนะคะที่มีความรักที่มีความเมตตาให้กันเป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้ตลอดไปนะคะพี่เพชร
ครับขอบคุณครับอ้าว คอนวอยคอนวอย คอนวอยคอนวอย คอนวอย คอนวอย คอนวอย
ครับ
ครับ
โอเคนิดหน่อยนะ
อ้าวเบียร์อ้าว
เอา
เบียร์เอาเบียร์
เอาเบียร์
พี่ต้นรอจะล้างแค้นพี่เบียร์
อ้าวเบียร์
เรื่องเกมอ่ะยังแค้นอยู่
เอาเบียร์เบียร์เบียร์เอา เอาเบียร์กับพี่นกเอา
เอาเอามีของขวัญมาจากพี่อะไรเนี่ยพี่อดิศรด้วย
อ้าวมีของขวัญมาอีก
นี่ มอบมาเลย
ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่ครับมอบให้พี่เพชรนะ Happy Birthday ครับผม
ครับ
ก็ขอให้พี่เพชรสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้รวยๆปังๆนะครับ
ครับ
อ่าก็แค่นี้แหละ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
น้องชายสุดที่รัก
อ่าสำหรับเบียร์นะครับเบียร์ก็ขอให้พี่เพชรนะครับมีความสุขมากๆขอให้พี่เพชรนะฮะร่างกาย สุขภาพแข็งแรงนะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่พี่ใช่น้องกันแท้ๆนะฮะแต่ว่าเราก็รักกันเหมือนพี่น้องกันแท้ๆนะครับนะฮะก็รักนะฮะรัก เราที่สุดเลยนะครับผมนะฮะอ่ะขอให้พี่มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับอ้าวสนุกกันต่อนะคะ
ช่วงสนุกสนานได้ช่วงนี้ช่วง
ขอบคุณนะครับโอ้ย
พี่เพชรมีไม่มีอะไรในใจจะพูดอะไรหรือเปล่าแม่ขอบคุณ
เออเออไอไอไอ
นี่สนิทแหละ
ฮะ
โอ้ย
เอาไหม
บอกให้ได้แปดนาทีไหมไอ้ให้เพิ่นได้คลิปไหม
เอาแปดนาทีตี
เออเอาแปดนาที
ก็ยังไม่ได้อวยพรเลย
เออเอา
นี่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 
อีกแล้วเดี๋ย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 วอีหยัง
อ่ะแต่งงานกันอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวอีหยัง
สวัสดีค่ะทุกท่าน
บ้าบ้าบ้าเจ้าอะต้องลดโหลดลงมาหน่อยค่อย
วันนี้จะมาอวยพรให้กับพี่เพชรกับพี่นัทนะคะ
จะไป